นี่เราเล่นเกมอะไรกันคะ
เล่นเกมกระโดดยาง
อ้าววิธีการเล่นใครจะอธิบายคะ
มี
อธิบายแล้วเขาเล่นกันยังไงคะ
มีก็เล่นเป็น
หืม
อ้าวแล้วตะกี้พี่จะบอกกล้องเขาอยู่เลย อุ้ยกินได้อร่อย อ้าว อันนั้นไปจับนี่กระโดดเลยนะคะ
อืม เขาเล่นเขาเล่นยังไงกันคะวิธีการเล่น
กระโดด
กระโดดแบบไหนคะ
คีบยางกัน
ต้อง ต้องกระโดดให้ผ่านใช่ไหมคะ
แต่ถ้าโดนหนังยางแปลว่าตาย
อ๋อถ้าโดนหนังยางแปลว่าตาย หนังยางเอาสูงขนาดไหนคะ
ไม่เราไม่ได้ใช้มือ
เอาทำไมไม่เอาชิดๆกันคะลูกเอาชิดๆกันเอาต้องอยู่กันห่างๆกันขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไม่งั้นจะตามกัน
อ๋อไม่งั้นจะตามกัน
อะไรนะ สามสอง
โอเค
โอเคถูกอีกแล้ว
อ่ะพี่มีนแล้ว
มีตายมีก็
โอ้ แบบนี้แบบนี้เรียกว่าตายหรือรอดดิ
ถ้าเกิด
ตายใช่ไหม
ถ้าเกิดเหยียบยางหรือคีบยางตาย
ถ้าเหยียบยางก็แปลว่าตายเพราะฉะนั้นคนตายต้องมาถือใช่ไหม
ถ้าเกิดถ้าเกิดเลยคนนึงที่ยังไม่ตายมาแก้ให้ได้
โอ้มาแก้ให้ได้ต้องมีคนหนึ่ง
อะไรนะคะ แม่ไปหู ไปหู
เอาต่อไปเราไปที่ชั้นใต้หูเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อะไรนะคะ
อ้าว
แล้วจะวิ่งไปพอดีอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปเลย
อันนี้ไปที่ชั้นใต้หูนะคะ
ถ้าได้หูยากมาก แล้วเขาตาย ก็ขอตีลังกานะ ตัดสินไม่กับเราก็ได้ที่เราตายในหัว
ตีลังกาเหรอ
ทุกอย่างได้ไม่คีบ โอเคอะไรนะ
หนึ่งสองสาม อ่ะพี่มีนเอาหรือยังคะพี่มีน
ทุกอย่างไม่คีบ
หนึ่งสอง
อ่า
อ่าแบบนี้แสดงว่าไม่ผ่านใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแก้ให้นะ เออมีความผิดไว้กับเรา ตรงนี้ใหม่ เออ ต่อไปแม่มันหูโอเคมีผมได้ ผมคือยังไงรู้ไหมมี
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเกมมันจะจบแล้วจะรู้ได้ยังไงคะ
เล่นไปเล่นมาก็ประสบปัญหาแล้วค่ะ ก็คือเชือกนั้นได้พันกัน เรามารอดูสิคะว่าเด็กๆจะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมคะ การที่เด็กๆมาเล่นด้วยกันแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย แล้วก็เด็กก็จะไม่ติดเกมเกินไปค่ะ ทุกๆเย็นเด็กๆก็จะมาลอยคุณยายค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเด็กปิดเทอมแล้วนะคะ เขาก็จะมาเล่นกันอย่างมีความสุข เป็นการฝึกการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ ฝึกการอยู่ในสังคมด้วยค่ะว่าปรับตัวยังไงให้เข้ากับสังคมได้ค่ะ เด็กๆก็จะมีความสุขนะคะ ได้เล่นตาม ใจชอบแล้วก็ ไม่ได้หมกมุ่นกับการแพ้ชนะ นะคะ ก็รู้จักที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ วันนี้ยายมีความสุขค่ะที่เห็นเด็กๆเล่นกันอย่างมีความสุข แล้วก็ สามารถเล่นด้วยกันได้โดยที่ ไม่เกิดปัญหาระหว่างทาง และก็ฝึกการแก้ปัญหาระหว่างการเล่นด้วยค่ะ